สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่อง Nackseeyou กันอีกแล้วนะผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นปืนลูกซองชาร์จหรือว่า Charge Buster เป็น skin บวกระยะ2แม่นยำ1แล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่1ก็คือมันจะแบบค่อนข้างที่แบบยิงไกลแล้วก็ยิงแม่นเพราะว่าซองชาร์จเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วนะผมยิ่ง patch นี้เนี่ยนักแข่งหลายๆคนยังบ่นเลยว่าเม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตายมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนที่นักแข่งรู้สึกกันหรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะผมว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับ Charge Buster ในวันนี้ผมจะใส่เซต skill นี้เลยผมนะซิยะแล้วก็ลูน่าแล้วก็ตัวใจแบบว่าเวลาพุ่งก็คือกระสุนซองชาร์จเต็มหรือว่าซองชาร์จจริงนะก็คือกระสุนเต็มใหม่ก็คือแบบยิงรัวๆนั่นเองแล้วก็ไฮยาโตะเพิ่มความแรงนิดนึงเพราะว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยเราไม่ค่อยมีตัวละครเล่นนะครับ วันนี้กลับมาชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญก็ฝากเพจซื้อขาย CU ช่องทาง Facebook Fanpage กันไว้ด้วยผมจะทิ้งลิงก์ใต้ตัว description ของ YouTube เอาไว้นะครับผมสามารถเข้าไปเลือกซื้อดีกันได้นะจ๊ะนี่ตามนี้เลยไปดูเกมกันดีกว่าเอาล่ะลูกแคนตอนนี้ศัตรูบินตามหลังเรามาประมาณ2ตี้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมโตเตรียมโต เดี๋ยวที่พาทายมันเด้อ เฮ้ยรับก่อน เฮ้ยได้ตัวหนึ่ง ถามบอกเลยไอ้พวกนี้แม่งรักเพื่อนจัดอยู่ด้วยประเด็น แม่งชุบเพื่อนบ่อย
ตามหมดเลยพี่
ไอ้นะน้อง
อยู่ข้างในน่าจะมีที่
เฮ้ยหน้าพี่เลย
หนึ่งหรือเปล่า
ดาหนึ่งดาหนึ่ง
Double kill.
โอ้ตัวนี้มันเล่น skill ทัศยะ skill พูดเหมือนพี่เลยว่ะ แต่ว่าตัวนี้แม่งเป็นสายไฮไลท์นะสายชาร์จสายชาร์จตัวนี้ ไม่ธรรมดานี่มันเจอตัวตึงปะเนี่ยฮะ
มันตีหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่ตีกูตีกว่าไม่ใช่เหรอพี่
ใช่มันลงเยอะอยู่ นู่นไงอยู่บ้านโรงพยาบาลอยู่บ้านโรงพยาบาล พี่ขอเปิดกล่องไปหนึ่งเผื่อมีซองชาร์จพี่อุ้ย AVD เก็บชุบว่ะก็ดู อ่ะเล่นหน่อยละกันเดี๋ยวผมเล่น AVD ไม่เป็นนะบอกไว้ก่อน บ้านโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาล อะไรอ่ะเอากล่องศพเฮ้ย เชี่ยคน โอ้โหเต็มคาราเบล
Triple kill.
ตัวนี้มีทอก้อนตัวนี้มีทอก้อน เฮ้ยเพื่อนนะ ดาว
Quadra kill.
มี airdrop หล่นไหมตรงไหน airdrop ลงคนตาตุ้ยโคตาตัว อ๋อไปส่องตู้ตัวนี้ก่อนเผื่อมันมีซองชาร์จให้จะได้ซื้อกุญแจเลยพวกเราอ่ะขับรถไปโคตาตัวหน่อยเขาดึงน้องไปโหลดไอ้นี่ไปหน่อย มีเท้าขึ้นปะพี่ได้ยินเสียงคนชักปืนว่ะ ไม่มีเนาะ อันนี้ลูกซอง อันนี้ซองอะไรโอ้ยไม่มีซองชาร์จเลยมันหายากจังวะซองชาร์จกูเนี่ยอะ เฮ้ยไปเรามาขับรถสี่ไปโหลด airdrop ดีกว่ามาเมื่อไหร่บิ๊กจะเข้า clan เนี่ยฮะบิ๊กแรงอะไรเนี่ย clan เต็มมาแล้วเนี่ย
แรง เอ้ยแรงเงินแพทพี่
อ๋อแรงแพทโอ้ยไม่เก็บแรงเลยเกินไปเก็บแรงน้อยอุ้ยนี่ไงมันมีไอ้ดอก2กล่องกำลังหล่นเลย เอางี้เราโหลดกล่องนี้เสร็จเราไปโหลดอีกกล่องนึงต่อเลยดีกว่าไปในการตามหาลูกซองชาร์จของหัวแคน ดิฟครับดิฟพี่เล่นเกมฟอร์ซ่าไม่ใช่น้องไม่ต้องห่วงแค่นี้พี่เอารถอยู่ เอางี้พี่ขอ คนหนึ่งวิ่งไปดูตรงตู้นู้นหน่อยมันมีซองชาร์จไหม ระวังด้วยนะมันวงใกล้วงฟ้าจะมีคน มาเก็บของกันมาเก็บของกัน โอเคขอคนหนึ่งแม่งไป2ไป3คนเลยเว้ยดีจริงๆเอางี้ พวกเองไปรอกล่องนู้นเลยกันกันนะไปโหลดรอเลยไอ้ซองชาร์จนี่มันจะออกอันสุดท้ายป่ะหรือว่าออกอันแรกอย่างเดียว ถ้ามันจะออกอะออกขีด2หรือออกขีด3
มีซองชาร์จอยู่
ในตู้มีซองชาร์จเหรอเฮ้ยไปซื้อกุญแจเลยใครมีตังค์ไปซื้อกุญแจเร็วข้างบนอ่ะไปซื้อกุญแจไปซื้อกุญแจเห็นเขาบอกว่ามันมีบั๊กเข้าประตูตรงนี้ได้ด้วยเหรอแบบถ้าสมมติว่าเราถอยรถมาแล้วแบบว่า เรากดตัดเน็ตแล้วเปิดเน็ตเข้ามาแม่งตัวละครแม่งจะแบบว้าเข้าไปในนี้ เห็นเขาทำนะแต่เราจะไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวเราโดนแบน <laughs> เปิด ไหนซองชาร์จหัวแคนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไง เย้ เอ้ย ยิงเอาเลิกเอาชัยนี่ skin ซองชาร์จอะไรนะไนท์ไบรท์ไนท์ไบรท์ ลงกูครับพี่ครับพี่ครับฮัลโหล ไอ้ต้น ไอ้ต้นนั่งหลังโอ้ย แต่ละคน
ว่าใครขับ
มันเจอคนมันจะรอดไม่ได้กูดูตรงแล้วก็น่าจะสื่อต่างกันไม่ค่อยรู้เรื่องในทีมเนี้ย มาเดี๋ยวไปซื้อตาล่าอะไรพวกเราเนี่ยตังค์พวกเราเยอะละเอาละ เดี๋ยวใครไม่มี skill อีก skill หนึ่งอ่ะซื้อเก็บไปด้วยนะมันจะได้แบบว่าพวกสกายเลอร์พวก skill ใบอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่จะซื้อ skill นี้ อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่โรงสีโอ้โหไกลเกินไปไปหามาหน่อยละกัน ไหนๆก็ซื้อละมาเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาซองชาร์จไปนะตอนเนี้ยเดี๋ยวลูกแคนรอดูพี่หัวแคนยิงให้ดู ห้ามล้านะเว้ยตัวเนี้ยห้ามล้าเข้าใจไหม แล้วพี่จะรีบลงไปไหนมันยังไม่ถึงเลย เฮ้ยกี่ตัว เม็ดเดียวพอ อ้าวตัวนี้ตายเหรอ
อยู่
อะไรแล้วพี่
ยังมีตัวอยู่ในโกดังตายเลย
โกดังก็ตายแล้ว
ตายแล้วมีสองตัวเล็กตัว
อ๋อมีแค่2ตัวโอเค หัวแคนบอกหัวแคนจะโชว์เองแล้วพวกเองจะยิงทำไมวะเนี่ยโอ้ อะ นี่เปิดตาหน้าต่อ มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเว้ย พี่ไม่รอนะใครช้า
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กำลังไปกำลังไปพี่ ไปเลย
ไป ลุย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  ไอ้ตัวนี้มันไปทำอะไรที่เกิดมาทุกคนดูดิไม่มีตัวแคมป์นอกวงกันหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเลยเป็นแบบนักกอบกู้เฮ้ยสายมือข้างล่างอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง โอเค หัวแคนจัดการเอง <coughs> แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะคงไม่ขนามือหัวแคนหรอก เอ้ยแม่เดียวพอ ฝันดีครับน้องควีน ผู้หญิงตัวเล็กๆเดินคนเดียวนะ โดนนะนี่ต้องโดนนะคือรถต่อครับ นี่รถคันนี้มีแต่ให้ครับผมให้ลูกปืนนะครับ ตัวนี้พี่ว่ามันหลุดแน่เลยดูดิมันยืนนิ่งแบบสงบเสงี่ยมเลยอ่ะมันไม่ขยับเลยเนี่ยตายวงไหมเนี่ย
มันอยู่ไหนกันเนี่ย
อุ้ย
ไง
เฮ้ยลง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  ระวังระวังระวัง ดาวไหมมันไม่ดาวเหรอ
ลงรถลงรถลงรถตัวหนึ่ง
เอ้าโอ้โห มันตายเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอยู่ข้างหลัง
บ้านแนวบ้านแนวบ้านแนว
หลังไหน
บ้านแนวบ้านแนว
เนี่ยบ้าน L อ่ะ
คือมันแอบไปแล้ว
แนวลึกแนว
อยู่บ้าน L บ้าน L ตัวนึง
โอ้ยเอ้ยตอนหัวแค่ตอนอย่าให้มันตามอย่าให้มันตามเออ ดูแลหัวแคนไม่ดีเลยว่ะ เฮ้ย แม่งกูก็ยิงมันไม่โดนนะเมื่อกี้เลือดเราก็ไม่เต็มยังไม่ทันได้เติมเลยนะครับ ให้ตายเถอะ ไปเดี๋ยวพี่ไปเอา skill ชุบเตียงก็ได้
เกือบเกือบ
เฮ้ยพี่ลืมไปพี่เอานี่มานี่มาเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอา skill พี่เอาซองชาร์จมาสองกระบอกนี่มา มาขึ้นรถต่อขึ้นรถต่อน้องเดี๋ยวพี่ไปเอา skill ชุบตรงกล่องนั่นน่ะจำได้อยู่มันหล่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย ตีนขึ้น
มีตัวมีตัว
แม่สาวกล้ามทองแอคขัดแอคขัดแม่สาวกล้ามทอง
เออมีตัวมีตัวพี่มีตัวมีตัว
เฮ้ยข้างล่างมี เฮ้ยระวังใครโดน
ล้ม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 ตรงไอ้บอล
โอเคโอเค
มากเจ็บมากไอ้ตัวนั้นเจ็บมาก
มันมีกี่ตัว
มันชุบแล้วมันชุบตัวเองแล้วสองสอง
เฮ้ย ไอ้เกือบกูตาย หัวแคนชาร์จหัวแคนชาร์จ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตรงไหนล้ม
ตรง อุโมงค์อ่ะ ล้มตัวหนึ่ง สามตัวตรงนั้นอ่ะ
โอ้สามตัวเลยเหรอดาวหนึ่ง
ใช่ใช่ อุโมงค์
เฮ้ยยิงไม่ออกโอ้ยเออเอ้ย ยิงไม่ออก
ว่าจะดูหัวแคนเล่นไหม
เฮ้ย ไม่หรอกเมื่อกี้พวกเองยิงไม่ได้เฉยถ้าพวกเองยิงได้เองรัดพี่ไปแล้วพี่รู้อยู่น้องไม่ต้องพูดเลยว่าจะดูหัวแคนเล่นนะกูรู้
ยิงได้
มา
ยิงล้มตั้งสองสามรอบแล้ว
อ๋ออันนี้คือปล่อยคิวให้หัวแคนเหรอครับเนี่ยไว้ขอบคุณครับ
มันชุบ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 
อ๋อมันชุบไม่ได้ปล่อยคิวโอเค ไปเข้าวงดีกว่าตอนนี้ นี่ซองชาร์จคือแบบมันก็
เราต้องปล่อยให้ เดี๋ยวพี่ปล่อยให้
พี่รู้สึกว่าซองชาร์จแผ่นนี้มันแรงขึ้นปะคือซองชาร์จแผ่นนี้มันยิงแบบจังหวะเมื่อกี้คือแบบถ้าเป้ามันโดนคือถ้ากระสุนมันโดนเต็มตัวนะคือแบบตาย
พี่แก แรงนะ เม็ดเดียวร่วงเม็ดเดียวร่วง
เม็ดเดียวอ่ะเม็ดเดียวแทบตายอ่ะ ถ้าไม่มี skill พวกอะไรนะพวกไอ้
โดนมาแล้วเม็ดเดียวร่วง
ไม่มีไอ้จัสตินไม่มี skill โล่แบบบวกเลือด40ไอ้ของอันโตนิโออ่ะคือเม็ดเดียวคือตายแน่ๆนะครับผม
วง วงมันจบที่เราอะพี่
วงจบที่เราใช่ไงแต่ว่าเราอาจจะจบชีวิตที่นี่ไงประเด็นอะ แป๊บนึงนะ
ไม่ได้ดิ
เฮ้ยสวย
อย่าไปหยองหยอง
สวยลูกแคนสวยยิงไป
เออ
เอ้ยบีบเข้ามาหน่อยบีบเข้ามาหน่อยบีบเข้ามาหน่อย
เจาะเจาะเจาะ บีบบีบ มันวิ่งไปตวงแล้ว
อ้าวมันตายหมดเลยมันตายใครอ่ะ
เอ้าพี่ลัดเหรอ
ตายพี่ตายผมนี่แหละ
อ๋อพวกเรายิงหมดเลยเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วมันแอลก็ตายวะเนี่ยไอ้หัวแคนไม่ได้ยิงเลยเฮ้ยปล่อยหัวแคนยิงหน่อย3ตัวเนี่ยโอ้โห
เกินเกิน เออ
ปล่อยปล่อยปล่อยใครเจออย่ายิงใครเจออย่ายิง
เกินกล้าเอ้ย
โอ้แล้วแม่งตายหมดเลยอะไรวะเนี่ยอย่ายิงนะอย่ายิงนะเดี๋ยวหัวแคนเอ้ยซื้อโดนนี่ใครมีโดนอ่ะซื้อโดนหน่อย ซื้อโดนหามันที มันไปไหนหมดวะ
ผมมีนะพี่
เออถ้ามีก็ปล่อยดูปล่อยดูข้างล่างหรือเปล่าวะ
โอ้เห็นเห็นริมรั้วริมรั้วริมรั้วตรงต้นไม้
ริมรั้วไหน อ๋อข้างล่างเหรอ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
นั่นไงเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้ว
หนึ่งตัว เดี๋ยวหัวแคนขอจองเลยเดี๋ยวขอแบบซองชาร์จเม็ดเดียวพอตัวเนี้ยเขาดูเราดูนะ
นั่งหมอบนั่งหมอบ
อีกสองตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะมันหายตัวหนึ่งไม่เจอเนี่ย
อยู่ข้างบนแน่
ริมรั้วอ๋อริมรั้วนี่เหรอ
ๆใช่
โอ้ยยิงไม่โดน อ้าวนี่ขนาดโดนไม่เต็มนะเขาดู
อีกตัวนึงไปไหนวะ
อยู่ข้างบนน่ะข้างบนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน มาเดี๋ยวหัวแคนนะแบบซองชาร์จงัดหัวโชว์เฮ้ยปล่อยหัวแคนปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยมันฆ่าไปเลย ปล่อยมันฆ่าไปปล่อยมันฆ่าไปเดี๋ยวพี่เอง
วิ่งมา
เอา
อ้าว
โอ้ย ให้มันได้นี่มันลูกแคนกูแต่ละคนเนี่ย
ไป ตายหมอก
อ๋อมันตายหมอกใช่เหรอเมื่อกี้นี่เสียงปืนป้องปังป้องปังเลยนะ